โอ้โหตีนใหญ่มาก โอ้แต่อยู่ในกล้องสวยนะพอถ่ายแล้วอะ เห็นแบบสามมิติแบบ ชัดเจนอะ
เออ เฮ้ยอันนี้อะไร เฮ้ย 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 ใช่ไหม ตรงไหนตรงนี้เหรอ
อ่ะอยู่นิ่งๆ
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย
อยู่นิ่งๆถ่ายรูป
นะ
สวยวะ
แล้วถ่ายยังไงให้มันได้ เนี่ย อันนี้อะไรขึ้นรถ
อันนี้ลองปิดประตูดิ
นะ
เอ้ยรูปคนขับรถเหมือนสรพงษ์ชาตรีเลย
เออ ขึ้นไปขับได้เลยเหรอ
โอ้นี่โคมไฟสวยมากอยู่ในกล้องอ่ะ
โคมไฟนี่ถ่ายยังไง
มียักษ์มียักษ์มียักษ์ อยู่นิ่งๆดิ ถ่ายรูปก่อน
อันนี้อะไร
อันนี้หน้าเหมือนเต่าสมชายเลย นายอะไรวะเนี่ย นายจันหรือเปล่าวะ
เอาลงใช้
ไป
สวย สวย เขย่าใจโอ้ยแม่
ถ่ายรูปถ่ายรูปให้